สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนมาอีกแล้วมื้อนี้ครับโอ้ยแซ่บคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ครับ เนื้อน้ำตกพี่น้องโอ้ยมาพี่น้องเนื้อซี่โครงอืมอ่ะผักติ้วครับผักติ้วพี่น้องอือตกผมๆพี่น้องกล้ามซึ่งสมๆอืมเดี๋ยวข้าวลองค่อยบาดพี่น้องลืมลืมลืมมันเขาแซ่บอืมเชียงกระทบแก้วแป๊กครับครับอ่าต้องขอตัวเข้าไปนะพี่น้องผู้บอกนี่ครับแล้วก็ผู้บอกกินเนื้อได้ครับเนี่ยอืมอืมโอ้อย่างใหญ่แข็งจังเลยพี่น้องแซ่บมาแล้วไหนผ่านมาเห็นคลิปเขามามือแซ่บแล้วพี่น้องอืมถึงแล้วเขาอยู่กับหาเนี่ยแซ่บๆมากินน้ำกันนะครับแซ่บกับสภาพพี่น้องแซ่บสู้มือเลยพี่น้องโอ้ไม่รอกพี่น้องเอาเลยมีมากสีเขาเลยน้องๆครับขอบแซ่บเลยครับเนี่ยพริกหยวกครับ อืม แซ่บอยู่พี่น้องครับโอ้ ผักหมูนุ่มครับปิ้งแห้งรส เริ่มตกตัวนุ่มๆนะพี่น้อง อืม ต้องติวด้วยพี่น้อง แซ่บขนาดครับอื้อหือ ก็ครับพี่น้องพี่จู้กับเบิดบ่ได้มาพี่น้องอยู่ข้างใน ผู้ใดผ่านไม่เห็นคลิปของเบิ้มกินแซ่บแล้วพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง ฝากพี่น้อง คอมเมนต์น้ำด้วยพี่น้อง เรายงอยู่ใส่จังหวัดใดครับในประเทศนอกประเทศ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเฮาพี่น้องฝากพี่น้องสุภูทุกคนเด้อครับ อืมทำไว้นะพี่น้องดีข้อกินน้ำหน่อยนะครับ โอ้ กินบรอดพี่น้อง ไหวพี่น้องติดข้อ บ้านผมเอิ้นแค้นพี่น้องแค้นเขา เออขอตรวจขออภัยครับอีกเตือนหนึ่งนะพี่น้องครูบอกกินเนื้อนะครับเด้อ เนื้องัวพี่น้อง มีหลายอย่างหลายแนวนะพี่น้องเนาะ ผมไปกินเนื้อบ่กินหมูบ่กินไก่ เหมือนเก่าครับ อืมงามครับพี่น้อง มาใช้แกงเห็ดแกง แกงหวกพี่น้องพี่น้องจังซี่ แกงแม่งครับแซ่บเนี่ยพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวครับสมไปลอยครับ อืม อืม แซ่บอยู่พี่น้องครั้ง เราอยู่ด้วยพี่น้องต้องมาจากปรับแก้ครับมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อืมพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนนะครับ โอ้ยสำหรับนี้ก็กินบ่เบิดนะพี่น้องเลยครับ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนกับกิริยาท่าทางครับในการกิน ถ้าบ่สุภาพประการใดครับ มื้อนี้ เบิ่มกินแซ่บกับฝากพี่น้องไว้ตัวนี้ครับมื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินไหมครับ มื้อนี้สวัสดีครับ